สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องไปดูมาเล่าของพวกเรานะครับก็วันนี้เป็นเล่าก่อนเกมแมตช์ระหว่าง Forest เจอกับ Liverpool แชมป์นายแอดสดๆร้อนๆนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับพี่ๆแฟน Liverpool ที่มาดูติดตามมาดูตั้งแต่คลิปที่แล้วก็ฝากกด Subscribe พวกเราด้วยนะครับก็อย่าลืมกดแชร์ให้พวกเราด้วยนะจ๊ะแล้วก็คิดเห็นยังไงกับเกมเกมนี้คอมเมนต์กันได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าเราจะเออเป็นช่องสเปอร์หรือเปล่านู่นนี่นั่นเราเป็นกลางพูดไปตามเหตุและผลว่ากันไปตามฟอร์มของแต่ละทีมนะปัจจุบันเป็นยังไงก็ถ้าเกิดสนใจเสื้อตัวนี้นะครับ Big Ash สั่งซื้อกันได้นะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีทั่วประเทศนะครับก็ลิงก์การสั่งซื้ออยู่ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะครับเราจะปักหมุดไว้ให้ก็เป็นแฟนทีมไหนก็เลือกได้นะจ๊ะตัวนี้นะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยกับเล่าก่อนเกมกับเกมเกมนี้เจ้าป่าเจอหงส์
ครับ มาเริ่มกันที่สถิติ head to head ของทั้งสองทีมก่อน ก็เจอกันมาแล้ว สิบสาม ครั้ง ลิเวอร์พูลชนะไป หก ฟอเรสต์ชนะไป สาม
อืม
เสมอกัน สี่ ครั้ง ห้านัดหลังสุดที่พบกันเนี่ย นัดแรกลิเวอร์พูลกดไป สามศูนย์
อืม
นะครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นฤดูกาลที่แล้วเนี่ยลิเวอร์พูลชนะในบ้าน สามสอง แล้วก็ไปแพ้ฟอเรสต์
บ้านฟอเรส
หนึ่งศูนย์
เฮ้ย
ก่อนหน้านั้นก็เสมอปี เก้าเก้ารุ่น
อืม
สองสอง ลิเวอร์พูลชนะไป ห้าหนึ่ง หรือปี เก้าแปด
อืม
เนาะอ่ะเราเริ่มสถิติของฟอเรสต์ก่อน
ห้านัดหลังสุดของ Forest เนี่ยฟอร์มถือว่าลุ่มๆดอนๆหลังจากเปลี่ยนเป็นนูโน่เอสเปริโตซานโตนะครับก็
คือเปลี่ยนมาเหมือนนัดแรกก็บอลเปลี่ยนโค้ชก็ชนะนะ
อืม
หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมเข้าฟอร์มเดิม
อืมห้านัดหลังสุดชนะนัดเดียวนะ
อืม
แมตช์ล่าสุดก็โดนวิลล่าไป สี่สอง
อืม
แต่ก่อนหน้านั้นชนะเวสต์แฮม สองศูนย์นะครับแพ้นิวคาสเซิล
อืม
สามสอง เสมอบอร์นมัธ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็แพ้อาร์เซนอล สองหนึ่ง
อืม
นะครับก็ตอนนี้ก็อยู่ที่อันดับสิบเจ็ดของลีก
เราหนาวร้อนๆอ่ะ
นะครับ
เพราะว่าเอเวอร์ตันแม่งเสิร์ฟได้บัฟมาอีกแล้ว
มันได้
ได้แต้มคืนมาหกแต้มทำให้ฟอเรสต์เนี่ยใกล้ละใกล้โซนตกชั้นเข้าไปทุกที ตอนนี้ฟอเรสต์เนี่ยอยู่อันดับ สิบเจ็ด คะแนนมากกว่าลูตันซึ่งเป็นอันดับ สิบแปด อยู่แค่สี่คะแนนเอง
แต่แข่งมากกว่านัดหนึ่งด้วยนะ
ใช่เสียวตูดมากอ่ะ ตอนนี้คือฟอเรสต์เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเสียวตูดมาก
เออ
เพราะเอเวอร์ตันน่าจะลอยแล้ว เหมือนเอเวอร์ตันเหมือนเขารู้แหละว่าเขาจะได้แต้มคือมาหกแต้มพอหนังหลังที่เล่นมาก็เริ่มเล่นอ่อยแล้ว
ฟอเรสต์มันเหมือนจะดีนะคือตัวผู้เล่นน่ะถ้าอ่าถ้าพูดดูตัวผู้เล่นเกรดตัวผู้เล่นน่ะตัวจริงตัวสำรองใกล้เคียงกันมากนะ
อืม ใช่ตัวผู้เล่นดีนะ ไปพูดถึง stat ของฟอเรสต์เลย
แต่ของ Forest นะครับก็เป็นทีมที่อันดับสิบเจ็ดของลีกนะครับก็ goal per match เนี่ยก็จะน้อยหน่อย
เออ
อยู่ที่อันดับสิบห้าของลีกยิงไปได้ หนึ่งจุดสาม ประตูเท่านั้นต่อแมตช์นะครับแล้วก็การเสียประตูต่อแมตช์ก็อยู่ที่อันดับสิบห้าของลีกเช่นเดียวกันเสียไป หนึ่งจุดแปด ประตูนะครับ
อืม
Clean Sheet เนี่ยเก็บไปได้แค่สี่นัดเท่านั้นเองอยู่ที่สิบห้าของลีกนะครับแล้วก็
อืม
expected goal
เออ
โอกาสที่จะได้ประตูเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสามจุดหนึ่ง ครั้งอยู่ที่อันดับสิบห้าเหมือนกันการครองบอลเนี่ยอยู่ที่อันดับสิบแปดของลีกอยู่ที่
อืม
สี่สิบจุ จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ shot on target per match อยู่ที่อันดับ สิบเจ็ด อยู่ที่ สามจุดหก ครั้งต่อแมตช์เท่านั้นเอง โอ้ย จะไหวไหมวะเลย Big Chance เนี่ยก็อยู่ที่อันดับ สิบห้า อีกแล้ว
ใช่
อยู่ที่ สี่สิบแปด ครั้ง
อืมผลมากจะสิบห้า
Big Chance Miss ก็อยู่ที่อันดับ สิบห้า เหมือนกัน อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ครั้งนะครับ แล้วก็การผ่านบอลสำเร็จเนี่ยอยู่ที่อันดับ สิบเจ็ด ของลีก
อืม
อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ ครั้งต่อแมตช์เท่านั้นเอง corner เนี่ยได้ไปแค่ เก้าสิบเจ็ด ครั้งเท่านั้นเอง อยู่ที่อันดับ สิบเก้า ของลีก
เออ
ซึ่งแมนซิตี้เนี่ยอันดับที่หนึ่งของลีกนะ ได้ corner ไป สองร้อย ครั้งอ่ะ
อืม
<laughs> คือแบบท่วมตัว
อืม
เท่าตัวเลย แล้วก็การครองบอลในพื้นที่สุดท้ายของฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่ที่อันดับบ๊วยของลีก อยู่ที่ สามจุดสี่
อืม
ต่อเกมเท่านั้นเอง นี่คือ stat ที่ไม่น่าสนใจของ Nottingham Forest นะครับ สถิติของ Forest ในปีนี้มันค่อนข้างแย่เลยทีเดียว มันก็บ่งบอกถึงอันดับในลีก
มาถึงฝั่งลิเวอร์พูลบ้างเริ่มที่ห้านัดหลังสุดลิเวอร์พูลก็เพิ่งคว้าแชมป์คาราบาวคัพไปก็เฉือนชนะเชลซีไป หนึ่งศูนย์
อืม
อ่าแล้วก็วันนี้จริงๆมีเกมแต่ว่าเราอัดก่อนนะจริงๆวันนี้ก็
เจอเซาแธมป์ตันบอลเอฟเอครับ
ไปเจอเขาในบอลเอฟเอคัพก็คิดว่าน่าจะส่งเด็กลงเพราะว่าตัวก็ไม่ค่อยเหลือแล้วน่าจะ
อืม
ต้องเก็บไว้เจอฟอเรสต์นี่แหละหลังจากนั้นชนะลูตันมา สี่หนึ่ง ชนะเบรนท์ฟอร์ดมา สี่หนึ่ง ชนะเบิร์นลี่มา สามหนึ่ง แล้วก็ไปหลุดแพ้อาร์เซนอลมา สามหนึ่ง เหมือนกัน
อือหือ
ก่อนหน้านั้นก็ไปชนะเชลซีมา สี่หนึ่ง ก็เสียประตูทุกนัดแต่ยิงนะไม่ต่ำกว่าสามลูกอะทุกนัดนะแล้วก็สถิติที่น่าสนใจของลิเวอร์พูลมาลิเวอร์พูลก็จะอยู่อันดับบนๆของทุกสถิติ
อืม ตรงข้ามกับ Forest นั่นแหละ
ก็เอาเฉพาะที่น่าสนใจมาเริ่มที่ goal per match ก็อยู่อันดับหนึ่งร่วมกับอาร์เซนอลยิง สองจุดสี่ ต่อเกมแล้วก็เสียประตูนะ goal conceded per match ก็อยู่อันดับสองเสียประตูอยู่ที่หนึ่งลูกต่อเกมนะการครองบอลเฉลี่ยอยู่ที่อันดับสี่อยู่ที่ หกสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ clean sheet เก็บไปได้แปดเกมอยู่ที่อยู่อันดับสองรองจากอาร์เซนอล shots on target ลิเวอร์พูลอยู่อันดับหนึ่งมีโอกาสยิงเข้ากรอบเนี่ยเจ็ดครั้งร่วมกับแมนซิตี้นะเจ็ดครั้งเท่ากันแล้วก็ big chance สร้างโอกาสสำคัญลิเวอร์พูลอยู่อันดับหนึ่งเช่นกันนะมีโอกาสแปดสิบเก้าครั้งอันดับสองเป็นนิวคาสเซิลว่ะเฮ้ยเออแปดสิบห้าครั้งอันดับสามเป็นแมนซิตี้เออแล้วก็
อืม
big chance miss เช่นเดียวกันครับลิเวอร์พูลอยู่อันดับหนึ่งพลาดโอกาสสำคัญไปห้าสิบสองครั้งแล้วก็ average long ball per match เนี่ย ลิเวอร์พูลอยู่อันดับสี่นะเอ่อเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด ครั้งแล้วก็สถิติที่น่าสนใจอีกเรื่องนึงก็คือ penalty conceded คือลิเวอร์พูลเนี่ยทั้งฤดูกาลเนี่ยเสียจุดโทษไปแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นเองส่วนอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นสเปอร์นะเสียลูกโทษไปหกครั้งร่วมกับฟูลแลมหกครั้งเช่นกันมาถึงความพร้อมของผู้เล่นทั้งสองทีมผู้เล่นบาดเจ็บเริ่มที่
อ่า ฟอเรส
ฟอเรสต์ไปก่อน
ฟอเรสก็น่าจะพูดน้อยหน่อย
ใช่
ลิเวอร์พูลนี่น่าจะจองไว้ยาวหน่อย
อืม
ฟอเรสก็แต่ส่วนใหญ่ของฟอเรสเนี่ยเป็นผู้เล่นที่เจ็บคือคุ้นหน้าคุ้นตากัน
อืม
โบลี่ไอน่า นูโน่ ตาวาเรส อิบราฮิม ซองกาเร่ แล้วก็คริส บูดนะครับ
เออ
นี่คือ ห้า ผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บของ Nottingham Forest ส่วนผู้เล่นติดโทษแบนเนี่ยไม่มี อ่านมาที่ฝั่งลิเวอร์พูลเดี๋ยวนอนรอ
แต่ลิเวอร์พูลเนี่ยหน้าเดียวไม่พอต้องขอสอบเริ่มมาด้วยวาตารุเอนโดเจ็บจากเกมที่แล้วแต่คิดว่าน่าจะทันก็ถัดมาก็เป็นเทรนต์สิ้นเดือนนี้น่าจะกลับมาได้แล้วก็อาคันทาร่าน่าจะจบแล้วเตียโก้คิดว่าน่าจะจบกับลิเวอร์พูลแล้วแล้วก็ไบเซติกเนี่ยก็คือเขาบอกว่า pain free แล้วแต่ยังเอาไม่เอาลง
อืม
แล้วก็มีการเฟนแบกก็รายล่าสุดก็
ที่โดนหามไป
ใช่ก็คิดว่าเขาบอกมาแถลง press conference ก่อนเกม เอฟ เอ Cup เนี่ยก็บอกว่าน่าจะ miss สองแมตช์ซาร่าเนี่ยคิดว่าน่าจะกลับมาลงได้ในเกม Forest นะหวังว่านะ finger cross นะครับแล้วก็โจมาติดก็น่าจะจบแล้วกับลิเวอร์พูลเหมือนกันแล้วก็ยังมีอ่าโซบอสไลเริ่มกลับมาได้แล้วแต่ว่าก็ยังรออยู่
รอดูความฟิตว่าถึงไหม
ใช่แล้วก็ดิโก้โจต้าก็อยู่ในช่วง mid April นะน่าจะกลับมาได้นูนเยสเนี่ยคิดว่าน่าจะลงได้เกม Forest เคอร์ติสโจนเบนโดกอาริซงเบเกอร์เนี่ยพวกนี้ก็น่าจะกลับมาประมาณมีนาเมษาเนี่ย
อืม
ปลายมีนาต้นเดือนเมษาน่าจะกลับมาได้นะครับก็ยาวๆไปลิเวอร์พูลช่วงนี้ก็ใช้เด็กลงมาถึงผู้เล่นที่น่าสนใจเริ่มที่ Forest ก่อน
ฟอเรสเนี่ยว่าผู้เล่นที่น่าสนใจคืออีลังกาสำหรับวกนะ
อีลังกาเป็นจอม assist ด้วยของ Forest เนี่ย
อืม
assist ไปเจ็ดครั้ง
ให้โอรู้สึกว่าฟอเรสเนี่ยเป็นเป็นทีมที่เหมาะกับอีลังกาแล้วแหละ
อืม
ในในมุมของโอ๊คนะคือเขาเขาได้เล่นอย่างอิสระมากขึ้นโอ๊คก็เลยมองว่าเขามีพื้นที่ในการฉายแสงแล้วก็ทีมระดับประมาณนี้น่าจะยกระดับตัวเขาได้
ใช่
นะครับแล้วก็คริสวูดเป็นดาวซันโวของทีมแหมก็เจ็บ
แต่เจ็บซะ
นะฮะยิงไปแปดลูกส่วนอีลังกาเนี่ยแอสซิสต์ไปเจ็ด
ก็ยังมีเนี่ยเด็กเก่าหงเนี่ยวอนิยี่เนี่ยที่กลับมาแล้วก็น่ากลัวเหมือนกัน
วันนี้โอ๊คชอบนะมันเป็นกองหน้าตัวใหญ่แล้วก็บังบอลได้ยิงยิงดีอือฮึ
ใช่ อืม แต่ก็เจ็บบ่อยเหมือนกัน
ผู้เล่นที่น่าสนใจของ Forest คนอ่ะโอ๊คมองว่านิโคลัสโดมิงเกสเนี่ย
อืม
เป็นตัวห้องเครื่องของ Forest
อืม อืม
ที่ทั้งตัดเกมเคลื่อนบอลได้เนี่ยโอ้ว่าตัวนี้น่าสนใจ
อืม
แล้วก็เด็กเก่าของลิเวอร์อีกคนก็น่าสนใจเนโกมิลเลียม
อืม
ไม่รู้จะได้ลงหรือเปล่า
อืมแล้วก็ยังมีมอร์แกนสกิปไว้ตัวสร้างสรรค์เกม
playmaker
ใช่ playmaker ของ Forest เลยอ่ามาฝั่งลิเวอร์พูลแล้วก็เหมือนเดิมครับโมฮัมเหม็ดซาร่าทั้งยิงทั้งจ่ายยิงไปแล้วสิบห้าลูกฤดูกาลนี้แล้วก็จ่ายแล้วเก้าลูกถัดมาก็จะเป็นนูนเยสก็เหมือนกันทั้งยิงทั้งจ่ายเหมือนกันยิงไปเก้าอาซิไปเจ็ด
อือหือ
นะครับสองคนนี้ก็หวังว่าน่าจะได้ลงในเกม Forest เหมือนกันความน่าจะเป็น
ความน่าจะเป็น ของเกมเกมนี้
นี่คือความคิดเห็นของเราเองนะ
เออใครคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับคอมเมนต์มาได้เลยรับฟังแล้วก็เราอ่านเองตอบเองทุกคอมเมนต์นะครับเขียนเข้ามาได้เลยคอมเมนต์เข้ามาได้เลยแล้วก็ฝากไว้ครั้งกับเสื้อตัวนี้นะครับ Big Ass เป็นแฟนทีมไหนก็ใส่ได้นะจ๊ะสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีทั่วประเทศอุดหนุนเราด้วยนะจ๊ะเราเราได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็มาที่ความน่าจะเป็นของเกมเกมนี้เลยผมมองว่า ไม่เห็นวี่แววในการที่ฟอเรสต์ จะทำร้ายลิเวอร์พูลได้เลย
อืม
ถึงแม้ผู้เล่นจะบาดเจ็บ เยอะนะของลิเวอร์แต่ว่ามองว่ากับเชลซีเขายังผ่านไปได้กับฟอเรสต์ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
อ๋อนิดนึง ฟอเรสต์ก็ลงแต่ เอฟ เอ คัพเหมือนกันเจอแมนยูอ่าก็ทั้งคู่ก็น่าจะมีเวลาพักใกล้ๆกัน
ส่วนเกมนี้มองว่าฟอเรสต์เนี่ยไม่ ไม่มีไม่เห็นมุมไหนที่จะทำร้ายลิเวอร์พูลได้
อืม
คือกองหน้าตัวสำคัญคริสวูดเจ็บอีลังกาเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าเขาเล่นดีกับฟอเรสต์
อืม อืม
แต่เมื่อไหร่ที่เจอแมตช์ใหญ่ๆอ่ะ อีลังกาเล่นไม่ออกสักครั้ง
อืมอืม
นี่คือนี่คือประเด็นหนึ่งที่ที่ผมมองแล้วก็เขาชอบพิสูจน์ตัวเองกับทีมใหญ่
อืม
เขาก็จะพยายามมุทะลุของเขาไปอ่ะมันก็เลยทำให้เกิดข้อผิดพลาด
อืม
อย่างที่โอเคยได้ดูเนี่ยแมตช์เจอแมนยูเขาต้องการพิสูจน์ตัวเองเขาพยายามมุทะลุเลี่ยงนิ่งนิ่งตะลุยตะลุยตะลุยแต่ก็มันก็ไม่เกิดโอกาสขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มอร์แกนกิฟไว้เนี่ยไปที่เป็นตัว playmaker เนี่ยถ้าวาตารูเอนโดเนี่ยลงมาเนี่ยกิฟไว้ก็จะไม่ง่าย
อืม อืม
แต่ขึ้นอยู่ว่าเอนโดเนี่ยลงมาได้หรือเปล่า
อืม
ขึ้นอยู่ว่าชุดผู้เล่นเนี่ยของลิเวอร์พูลเนี่ยจะเป็นชุดผสมหรือว่าเด็กล้วนเลยไม่แน่
อืม
ถ้าเกิดเป็นเด็กล้วนเลยว่าฟอเรสต์มีสิทธิ์สู้ได้แต่ถ้ามีผู้เล่นตัวจริงกลับมาอย่างถ้าซาร่านูนเยสเอนโดกลับมาได้เนี่ยเพราะว่าไม่มีมุมที่ฟอเรสต์จะทำลายลิเวอร์พูลได้
อืม อืม
ในชั่วโมงนี้นะแต่ฟุตบอลลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะแมตช์ปีที่แล้วแม่งยังชนะได้เลย
อืม ครับ ใช่
แล้วก็นูโน่เอสเปริโตซานโตเนี่ยเป็นโค้ชที่ชอบเล่นเกมใหญ่
เออ
ถ้าจำกันได้แฟนๆสเปอร์จำกันได้คือแมตช์ที่เปิดสนามคุมทีมแมตช์เจอแมนซิตี้แม่งกดแมนซิตี้นะเอาสเปอร์กดแมนซิตี้ได้นะ
อืม อืม
ฟุตบอลอังกฤษอะแม่งเสน่ห์มันอยู่ตรงนี้แหละคือทีมเล็กมันกล้าสู้กับทีมใหญ่มันเล่นด้วยความมุ่งมั่น
ใช่ เออ เออ
บวกกับที่เอเวอร์ตันมันได้บัฟขึ้นไปฟอเรสต์มันมินเม
ใช่
ฟอเรสต์ก็ต้องสู้สุดใจเหมือนกันเพราะเงินทุนที่ลงไปอ่ะที่ประธานสโมสรทุ่มเงินลงไปกับฟอเรสต์มันเยอะมาก
ใช่ ใช่
ตกชั้นไปเนี่ยมึงเสียเงินก้อนก้อนนี้ไปโดยเปล่าประโยชน์อ่ะฉะนั้นมึงหนักแน่ๆ
อืม
ฟอเรสต์ต้องบิวตัวเองดีตัวเองกลับมา
เออ
เล่นบอล direct ให้เยอะๆหาจังหวะสอดขึ้นไปได้เมื่อไหร่อีลังกาสอดตัดขึ้นมาได้เมื่อไหร่ไออวนิยี่พักบอลพับพับจับผูหลุดเข้าตีนอีลังกาอีลังกาต้องจบไม่ได้
อืม
ปัญหาของอีลังกาคือจบสกอร์ไม่ดี
อืม
ฉะนั้นนี่แหละคือสิ่งที่ฟอเรสต์ต้องทำให้ได้ถ้าที่จะหวังมีแต้มกับแมตช์แมตช์นี้
ฝ่ายพี่บ้างถ้าลิเวอร์พูลสมบูรณ์น่ะไม่มีปัญหาเลยประเด็นก็คือลิเวอร์พูลเกมนี้จะได้ลงกันครบหรือเปล่าคิดว่าสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงทางแผงหลังเดี๋ยวไม่ได้มีปัญหาก็จะมีปัญหาแค่ผู้รักษาประตูคืออลิซงเบเกอร์ยังลงไม่ได้น่าจะเป็นเคเลเฮอร์แต่เคเลเฮอร์ก็มหาเทพแล้วอ่ะช่วงนี้อันดับสองของจักรวาลไปแล้วอ่ะก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดก็น่าจะเป็นเคเลเฮอร์ยืนเฝ้าเสา
อืม
อ่าฝั่งขวาเป็นแบรดลีย์
อืม
นะส่วนคู่กลางก็จะเป็นเอ่อน่าจะเป็นโคนาเต้ แล้วก็ฝั่งไหนฝั่งซ้ายก็น่าจะเป็นโรเบร์ตสันส่วนกองกลางพี่คิดว่าวาตารุเอนโดน่าจะลงได้แม็กคลิสเตอร์ก็น่าจะลงได้ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยยังไม่รู้จะเป็นใครเอเลียดเนี่ยถ้าซาร่าลงได้เอเลียดก็น่าจะไม่แน่อาจจะมายืนกลางแทนในใจอ่ะพี่คิดว่านะซาร่าน่าจะได้ลงนัดนี้แล้วก็นูนเยสน่าจะกลับมาได้ส่วนฝั่งซ้ายก็ไม่ ดี เอส ก็กักโปแต่คิดว่าน่าจะเป็น ดี เอส มากกว่าก็เลยคิดว่าเกมนี้ไม่น่ามีปัญหาถ้าสิบเอ็ดผู้เล่นเป็นอย่างที่เราคาดนะเป็นอย่างที่พี่คาดไว้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเกมนี้ฟอเรสต์ก็ไม่น่าจะสู้ได้ลิเวอร์พูลไม่น่าจะพลาดโดนถึงสองลูกอ่ะคือเกมเนี้ยคิดว่าออกออกหน้าลิเวอร์พูลน่าจะชนะได้แต่อยู่ที่ยิงเท่าไหร่ก็มาถึงฟันธงลงสกอร์โอ๊คว่ายังไง
เอาจริงๆว่าลิเวอร์กินนี่มองว่า สามศูนย์ ไม่ไม่ได้อวยด้วยนะไม่ได้อวยลิเวอร์ด้วยนะคือแมตช์เนี้ยฟอเรสต์มันไม่มีมุมที่จะสู้ลิเวอร์ได้ถ้าลิเวอร์ไม่ผ่อนเองนะถ้าถ้าแบบไม่เหนื่อยเองอ่ะเพราะว่าแมตช์มันเยอะอ่ะกลางสัปดาห์หน้าต้องเตะยูโรป้าอีกอ่ะ
อืม ใช่ เออ
เออมันมันหลายถ้วยเหลือเกินที่มันต้องเตะฉะนั้นแล้วผู้เล่นบาดเจ็บขนาดนี้จะ rotate ยังไงถ้าเกิดใช้ผู้เล่นชุดใหญ่ลงอ่ะว่ายังไงก็ได้ สามศูนย์ ว่าฟอเรสต์ไม่มีทางสู้
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกโบลี่เจ็บไอน่าเจ็บอย่างเงี้ย แล้วกองกลางชื่อมันห่างกันอ่ะ
อืม
คริสวูดตัวจบสกอร์ก็ไม่อยู่อีก
อืม
อืมมันก็นั่นแหละเอาว่าตามตามสภาพที่มันเกิดขึ้น
พี่ฟันธงว่าลิเวอร์พูลสิบประตู น่าจะสามหนึ่งมีช่วงน่าจะต้องเก็บตัวบ้างอ่ะเออช่วงผ่อนเกมอ่ะน่าจะต้องเก็บตัวแล้วก็น่าจะมาโดนช่วงนั้นอ่ะหรือไม่ก็โดนก่อนแม่งเลยแล้วก็มายิงสามหนึ่ง
อืม
เออเลยไม่ต้องเก็บตัวพอดีก็คิดว่าลิเวอร์พูลชนะแหละในเกมนี้ก็หวังว่าไม่น่าจะมีอะไรพลิกล็อก
อืม
เอออย่าไปพลิกเลยถ้าพลิกแพ้ฟอเรสต์นี่โอ้โหกูไม่รู้จะเอาหน้าไว้ไหนละ
นะครับก็ประมาณนี้ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับคลิปคลิปนี้นะครับก็แฟนๆลิเวอร์พูลแฟนๆสเปอร์ที่ดูอยู่หรือแฟนๆทีมอื่นที่ดูเราอยู่ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เราด้วยนะครับคิดเห็นยังไงกับเกมเกมนี้คอมเมนต์กันได้คิดต่างจากพวกเราก็ได้นะครับหรือจะมา ด่าพวกเราก็ด่าได้แต่ด่ากันด้วยเหตุด้วยผลคุยกันด้วยเหตุด้วยผลกันนะครับว่าเออคิดเห็นเป็นยังไงคุยกันแบบคนที่ มีเหตุมีผลมีการศึกษาคุยกันนะครับเราก็ ทำ stat ข้อมูลมาเราเอาข้อมูลมากางเอาเหตุเอาผลมากางคุยกันนะครับคุยกันได้นะครับฟุตบอลอะไรอย่างที่ผมบอกไปสิ่งที่เราพูดไม่ได้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเรากางกระดาษเอา stat มาคุยกันมาพูดกันนะครับก็คุยกันได้ทุกเรื่องนะครับกับเรื่องฟุตบอลนะครับกับช่องไปดูมาเล่าของพวกเรานะครับสำหรับพวกเราคลิปคลิปนี้ก็เดี๋ยวลากันไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในเล่าหลังเกมเกมนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ